สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกับ Orient Star ในรูปแบบที่ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งเรือนเนาะที่ไม่รู้จะหยิบใส่เรือนไหนเนาะต้องเป็นแบบหน้าปัดสีขาวสายหนังแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งวันนี้ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นในรหัสรุ่น AU ศูนย์ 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 สอง S นะครับ อยู่ในคอลเลกชันคลาสสิกที่มาในรูปแบบเข็มแบบปอมเนาะซึ่งในรูปแบบนี้จะมาในหลากหลายเฉดสีนะ แต่ตัวที่มันเป็นแบบตัวชูโรงตัวเด่นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหน้าปัดสีขาวแบบดิบๆ รวมถึงตัว case size กลมๆ บวกกับสายหนังแบบสีดำนะครับ หนังแบบคุณภาพเลยแล้วก็ทำลวดลายมาเป็นในรูปแบบของการปั๊มแบบรูปหนังจระเข้นะครับลวดลายของหนังจระเข้นะครับ ซึ่งสวยมาก คือรายละเอียดเรือนนี้คือเรียบหรูดูดีใช้คำนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งราคาเรือนนี้แล้วก็สเปคจะตามนี้นะครับ มันเป็นนาฬิกา case size นะครับอยู่ประมาณ สามสิบแปด เนาะก็ถ้าวัดจริงๆก็อยู่ประมาณ สามสิบแปดจุดเจ็ด ลักทุลักอยู่ประมาณ สี่สิบ เกือบเกือบ สี่สิบหก นะครับ แล้วก็หูสายใช้เบอร์ ยี่สิบ นะครับ ความหนาของเรือนนี้มาเพียงแค่ สิบสาม มิล แล้วก็ตัวนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง Caliber เอฟ หก เอ็น สี่สาม นะครับ เป็นเครื่อง in-house ของทางแบรนด์ Orient Star นะครับ เป็นรูปแบบการโชว์กลไก แล้วก็เป็นรูปแบบฝาเกลียวนะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับ ตัวกระจกเนี่ย ถ้าเรามองด้านข้างเนี่ย ก็จะออกแนวแบบโค้งๆนิดนึงนะครับ เป็น sapphire แบบโดมนั่นเอง การที่มันเล่นออกมาแบบโดมๆนิดนึงแล้วมีการตัดขอบหน่อยๆเนาะผสมผสานกับตัวขอบที่เน้นความเงาแบบนี้นะโหเรือนนี้ดูแบบ masterpiece จริงๆนะครับ ซึ่งเด่นจริงๆก็คือหน้าปัดสีขาวนี่แหละถ้าผมรู้สึกนะนะ ซึ่งหน้าปัดเนี่ยดูเหมือนจะมันไม่มีอะไรเนาะเลขโรมันมีแถบวัดพลังงานแล้วก็มีตาโลโก้แบรนด์แต่เอาจริงๆเนาะ detail ของเรือนนี่โหแบบสุด ถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัวหน้าปัดไกลๆเพื่อลองสังเกตดู ตัวข้างในสุดเนี่ยตัวกึ่งกลางเนี่ยในส่วนกึ่งกลางหน้าปัดเนี่ยมันจะเน้นลวดลายแบบคล้ายๆเป็นตารางวัฟเฟิลนะครับ ซึ่งก็จะมีกลิ่นอายแบบคล้ายๆแบบ Clou de Paris ของทางแบรนด์ เอ็ม แอล ผสมผสานการตัดขอบนะครับ ก็คล้ายๆแบบการตัดขอบหยักคล้ายๆแบบ guilloché นิดหน่อยนะครับ เป็นเส้นสายทับซ้อนกันนะครับ ผสมผสานการทำช่องวันในตำแหน่งกึ่งกลางแบบขอบหยักเลยนะครับ มันเลยทำให้ตัวเลขโรมันนะครับ ผสมผสานกับวันที่เนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยขัดตากันมากเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ตัวตาโลโก้เนี่ยชัดเจนนะครับ เป็นการวางตำแหน่งแบบ หกนาฬิกาแบบพอดีพอดีเลยนะครับ แล้วก็ความคลาสสิกของตัวตาโลโก้แบรนด์รวมถึงตัวหนังสือสีดำเข้ากับตัวขอบหน้าปัดข้างในด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นตีตารางแบบรางรถไฟเก่าๆหน่อยหนึ่งผสมผสานกับเลขโรมัน เรือนนี้คือไม่มีวันตายจริงๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะหยิบมาใส่ช่วงไหน เก็บไว้นานแค่ไหน อยากส่งต่อให้ลูกให้หลาน หรือว่าอยากซื้อเป็นของขวัญให้ใครเนี่ยผมว่าเรือนเนี่ยคือแบบ look business สุดๆนะครับ คือสิ่งที่ผมชอบเนาะตัวเรือนมันกลมมันเป็นนาฬิกาในอุดมคติแล้วก็มาในรูปแบบของตัวหูสายเนี่ยยืดออกมาเพียงเล็กน้อยแล้วก็การทำหูสายแบบบางๆเล็กๆอ่ะผสมผสานกับสายหนังเบอร์ยี่สิบที่ถ้าเกิดเราเบื่อสายเส้นนี้เราสามารถเปลี่ยนสายแบบหาค่อนข้างง่ายนะครับก็ทำออกมาได้แบบหมดจดมากๆนะครับแต่การขัดตัวเรือนเรือนเนี้ยนะจะเน้นความเงาซะส่วนใหญ่นะครับเงาเกือบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคราวตัวด้านข้างตัวเรือนรวมถึงหูสายต่างๆเนี่ย คือจะขัดแบบเงาหมดเลยนะครับ ก็ถ้าเปรียบได้กับก็เป็นพวกแบบ Grand Seiko แบบการขัดแบบกระจกเงาอะสารัสื่ออะไรประมาณนั้นนะครับก็กินไอดีมาก คือไม่น่าเชื่อว่าราคาเนี่ยจะมาเพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าโหแบบ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาแนวแบบ business เนาะใส่ออกงานหรือว่าต้องการความเป็นทางการนิดนึงนะครับลุคแบบดูดีหน่อยนึงเรือนนี้เพื่อนๆต้องชอบแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยก็ปลด นี่ออกแล้วก็ดึงออกนะครับมันก็จะหลุดออกง่ายๆเวลาเราใส่ครั้งนึงเนี่ยมันก็ ทิ้งไว้อย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องปลดห่วงตลอดเวลานะครับซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะพิเศษแล้วก็ดูดีมากๆนะครับเวลาเราใส่เนาะก็ กดอย่างนี้แล้วก็ค่อยเสียบ เอาแบบ ปลายเสียบเข้าไปอย่างนี้ประมาณนี้ มันจะอยู่แนวประมาณนี้นะครับซึ่งลักษณะของตัวสายเนี่ย ถ้าใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยอย่างของผมเนี่ยจะอยู่ในรูที่จะเหลืออีกสามรูนะครับจะเหลืออีกสามรู ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆแบบแขนเล็กกว่าแบบประมาณแบบหกนิ้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจต้องขยับนิดนึงแต่ก็ต้องบอกไว้ด้วยนะถ้าใครที่แบบแขนประมาณห้านิ้วนิดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแขนเล็กจริงๆอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยก็ต้องแจ้งทางผมด้วยว่าให้ผมเจาะรูเพิ่มเข้าไปนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียคือถ้าเกิดเราเจาะรูเพิ่มเข้าไปเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาเราแท็บบานพับเนี่ยมันจะไอตัวสายเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปถึงบนนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดู ข้อมือผมอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะครับ ก็เวลาเราขึ้นข้อเนี่ยก่อนเราจะปิดบานพับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เราเอาปลายสายเนี่ยเสียบเข้าไปเลย นะครับพร้อมกับกดเข้าไปมันจะแก๊ปพอดีซึ่งมันใส่แบบง่ายมากใส่สบายมากด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คืออารมณ์อยู่บนข้อมือคือมันดีมากจริงแล้วห่วงที่มันให้มาอีกอันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนขึ้นไปให้มันปิดแบบปลายสายไม่ให้มันแบบ เหงียนออกมาหรือว่าให้มันให้มันโผล่ขึ้นออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็ปิดอย่างนี้มันก็จะดูเนียนขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชอบความบางในส่วนของตัว buckle เอยนะครับคือมันบางมากเลยนะ มันเหมือนนาฬิกาแบบ สองสาม แสนอะที่มาออกแนวลักษณะเนี้ยรวมถึงสายหนังนึกว่าแบบหนังจระเข้จริงๆอะเนาะอันนี้เป็นการปั๊มลายหนังจระเข้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวหูลักเนี่ยหรือว่าตัว ตัวหูตัวเรือนเนี่ยนะครับโอ้โหแบบ มัน มัน slim มันดูแบบเบาสบาย มันดูแบบกระชับมากเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงหน้าปัดที่แบบออกแนวแบบหรูๆเรียบๆหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะครับ มีกลิ่นอายของนาฬิกาแบบ Orient Star เต็มๆ โดยการมีแถบวัดพลังงานนะครับ แล้วก็ชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็จะเป็นแบบ มีตุลูตรงกลางครับเขาเรียกว่าเป็นแบบ ปอมนะครับ ซึ่งหลายๆแบรนด์เนี่ย โดยเฉพาะนาฬิกาแบรนด์ high-end ต่างๆเนี่ย ในนาฬิการูปแบบ dress classic business look อะไรประมาณนี้เขาจะใช้เข็มรูปแบบนี้กันนะครับ ซึ่ง Orient Star ก็หยิบจับในรูปแบบเข็มลักษณะนี้ออกมาใช้งานได้ค่อนข้างดีในรุ่นนี้นะครับ คือเหมือนไม่มีอะไรอะแต่ detail รายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นตัวสายตัวเรือนตัว crown การขัดแต่งลวดลาย ตัวกระจกครบหมดจริงๆนะครับสำหรับเรือนนี้ เต็มสิบผมให้สิบเลยนะครับ ใครกำลังมองหานาฬิกาแบบหน้าปัดขาวสายหนังอย่างเงี้ยนะครับ บางทีอาจจะเลือกกับแบรนด์สวิสอย่างพวก Tissot ก็จะเป็นพวก Tissot Le Locle อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งราคาของเขาก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่า ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย จัดแบรนด์ที่เป็นเครื่อง in-house เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเกรดดีๆหน่อย อย่างเรือนนี้ผมว่า สู้ได้สบายนะครับ สวยมากจริงๆ ยอมรับเลย โดยการขัดแต่งตัวเรือนรวมถึงตัวเครื่องนะครับ caliber แบบ in-house เอฟ หก เอ็น สี่สาม การสำรองพลังงานสูงสุดก็ ห้าสิบ ชั่วโมง ซึ่งเอาจริงๆคือมันมันค่อนข้างที่จะ cover ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับเรือนนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนนะครับที่ผมแนะนำมากๆนะครับ ถ้าในคอลเลกชันนี้ผมแนะนำเรือนนี้แหละนะครับ หน้าปัดสีขาวนะครับ สีออกแบบงาช้างแบบออกแนวแบบขาวๆเลยนะขุ่นๆหน่อยนึงนะครับ ผสมผสานกับสายหนังสีดำที่มาในรูปแบบหรู นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงเนาะ ในนาฬิกาลุกอย่างเงี้ยมันต้อง case size ประมาณนี้แหละ ไม่เกิน สามสิบเก้า ประมาณ สามสิบแปด เนี่ยมันถึงจะใส่แล้วมันจะดูโอเคนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่แบบว่า อยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษเลือกไม่ได้สักทีนึงเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่ม คิว อาร์ โค้ดท้ายคลิปแล้วก็ทักมาคุยกันได้นะ ก็ถ้าจะให้ดีนะไวสุดเพื่อนๆโทรมา แล้วก็แบบว่าขอสายผมได้เลยนะครับ ก็ผมจะอยู่วนๆเวียนๆอยู่แถวหน้าร้านนั่นแหละนะครับ หรือว่าใครที่อยู่เชียงใหม่ก็แวะเข้ามาที่ร้านได้นะครับ บางทีถ้าช่วงบ่ายเนี่ยบางทีผมอาจจะทำคลิปอยู่เนี่ยเพื่อนๆมาช่วงเช้าเจอแน่นอนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ